โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเด้นะผมวันนี้อยู่เกม The Responsible หรือ Respawnable Update Mexican Safeta หรือ รอบนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วสำหรับตัวเกมเป็น Mexico Zombie นะครับผมก็ เพลงใหม่ผมบอกเลยว่า <laughs> ใช้ได้ คือผมชอบเพลงใหม่นะผมชอบเพลงใหม่มากแต่ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันในการรีวิวตัวอีเวนต์หรือเล่นต่างๆนานาขอบอกไว้ก่อนว่าช่อง Dead in Gamer ของเราถ้าเกิดขาจรก็ต้องขออภัยด้วยแต่สำหรับขาประจำคงรู้อยู่แล้วว่าการรีวิว Respawn ของเรามันนรกแค่ไหน <laughs> นะครับผมอย่างแรกเลยคือตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้มันเป็นหน้าร้อนคุณก็รู้ว่ามันร้อนแค่ไหนถ้าได้ยินเสียงจักจั่นนะช่างหัวมันเถอะนะทนทนหน่อยนะเสียงจักจั่นได้ยินอยู่แล้วถ้าได้ยินเสียงพัดลมมึงไม่ต้องสนใจกูร้อน <laughs> ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับพยายามจะเล่นให้ดีที่สุดนะผมก็เฮ้ยตัวเลขแม่งแปลกว่ะห้าวันห้าชั่วโมงห้าสิบห้านาทีเฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าจะห้าสิบห้าวินาทีเลยนะ <laughs> นะโอเคก็ ห้าห้าห้านะไปกันนะครับผมสำหรับตัวอีเวนต์เม็กซิโกซาเฟต้านะผมไอ้เม็กซิกันซาเฟต้า ขอมันชื่ออีเวนต์เป็นเม็กซิโกซอมบี้ใช่ไหมผมขอเรียกเป็นเม็กซิกันซาเฟต้าเหมือนเดิมแล้วกันนะพอดีว่าติดตัวอีเวนต์ตัวเก่านะครับผมนะก็สำหรับตัวเม็กซิกันนี้ อ่าเม็กซิโกตัวนี้นะครับผมอีเวนต์นี้ผมบอกเลยว่าผมชอบตรงภาพเปิดมันมากภาพปกอ่ะคือ มันเป็นชุดอ่าชุดมวยปล้ำใช่ไหมปกติมีชุดมวยปล้ำอยู่แล้วแต่คือผมชอบตอนที่มันถือระเบิดแล้วมันชูสองนิ้วไปแบบ กูปาแล้วนะไอ้สัตว์กูปาแล้วนะมึงเอ้ยมึงมึงหลบนะกูปานะไอ้สัตว์เนี่ย พยายามจะสุภาพให้มากที่สุดนะครับผมโอเคก็ชอบภาพปกนะผมชอบปกมันมากนะโอเคสำหรับอีเวนต์รอบนี้แน่นอนครับผมมันเป็นชาวเม็กซิโกปะทะกับซอมบี้นะครับผมก็ตัวชุดเก่าๆน่าจะกลับมาขายเนาะอ่าทีนี้มาดูกันที่ตัวอ่าโบนัสอีเวนต์กันบ้างตัวหัวกิจกรรมนะผมเมื่อใช้อุปกรณ์เหล่านี้จะได้คะแนนกิจกรรมเพิ่มก็หัวทุกหัวที่อยู่แถวล่างผมจะเป็นหัวอ่าของชุด มวยปั้มแบบปกตินะผมก็จะได้คูณสองนะผมส่วนข้างบนสามหัวตัวหัวซอมบี้ปีที่แล้วตัวของปีนี้อีกสองหัวจะได้เป็นคูณห้าผมแล้วก็มีหัวตรงกลางได้เป็นคูณสองนะ โอเคทีนี้ของรางวัลไปไม่ใช่ดิ ปืนตระกูล เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมและไฟนะครับผมอ่า ไฟซอมบี้และ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมจะสร้างความเสียหายกับซอมบี้ได้มากนะผมในอีเวนต์นี้ซึ่งปกติแล้วในการมาเล่นอีเวนต์ซอมบี้หรือการยิงซอมบี้ผมปืนประเภทตระกูลไฟแล้วผมจะสร้างความเสียหายกับซอมบี้ได้มากต่อมาก็จะเป็นตระกูลประเภทอ่าแท็กซอมบี้ก็คือจะเป็นตัวที่สร้างความเสียหายให้กับซอมบี้ได้นะครับผมแต่ในอีเวนต์นี้นะผมจะเพิ่มตระกูลประเภท เอ็ม เอ็กซ์ เข้าไปด้วยนะครับผมเพราะเป็นอีเวนต์เม็กซิโกซาเฟต้านะผมเม็กซิโกซอมบี้นั่นเอง ทีนี้ก็มาดูกันที่ของรางวัลอีเวนต์กันบ้างนะผม อ๋อไม่ใช่อ่าสังหารศัตรู ขั้นสูงโดยการใช้อาวุธน้ำเพื่อรับระเบิดขวดเพลิง คือ ใช้ระเบิดน้ำในการเล่นได้ด้วยนะผมสำหรับตัวอีเวนต์นี้แล้วก็จะได้รับระเบิดเพลิงขั้นสูงจะเป็นไงเดี๋ยวต้องไปดูในตัวอีเวนต์นะระเบิด <laughs> ระเบิดขวดน้ำผมก็จะหมดแล้วสิอ่ะโอเคต่อมารางวัลอีเวนต์สุดพิเศษฮะฮัลโหล ดี แอล ฮัลโหลหวัดดี ดี แอล มึงนี่ปืนปะหรืออย่าบอกนะว่าคุณมึงจะให้ตูเอาไม้อันนี้มาไล่ฟาดเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคนหรือแบบไปเล่นแบบทีม คือไม่ไม่ต้องเอาปืนมาไล่ยิงแล้วเหรอคือเอาไอ้เหี้ยนี่ฟาดเลยเหรอฮัลโหล ดี แอล มึงคิดอะไรอยู่วะฮัลโหล ดี แอล มึงคิดที่อะไรอยู่แน่จริงเหรอแน่ใจเหรอมึงจะให้อันนี้ไปเล่นคือถ้าเกิดให้เดานะไอตัวนี้ต้องเป็นแพ็ก เอ็ม เอส กับซอมบี้แน่นอนแท็กที่ติดอยู่ตรงขอบนะผมว่าต้องเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ก็ซอมบี้และให้เอาไปไล่ฟาดซอมบี้แต่ลองคิดดูถ้าเกิดเอาไปเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคน <laughs> มันจะเป็นยังไงวะฮะฮัลโหลเอาแล้วเอาแล้วครับผมกำลังดำเนินการใกล้จะสุดแล้วนะครับผมสำหรับตัว loading ตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูรีวิวคลิปตัวอีเวนต์ของผมหรือมาดู live stream จะรู้แน่นอนว่าตัวนี้มันจะค่อยขยับเรื่อยๆและเมื่อขยับจนสุดผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น Respawn Hero เปิดให้เล่นหรือจะเป็นอัปเดตใหญ่ของตัวเกมนี้แต่ที่ดูมาน่าจะอีกประมาณสามอีเวนต์นะน่าจะอีกสามอีเวนต์นะครับผมก็จะมีคือถ้าดูจากตามเส้นตัดขอบนะรอบที่แล้วมันถึงประมาณเอ่อเกินตัวกลางมานิดนึงอาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ละผมว่าน่าจะอีกสักสองอีเวนต์หรือไม่ก็สามอีเวนต์น่าจะสุดหลอดนะครับผมซึ่งเราต้องมารอดูกันว่าสุดหลอดแล้วจะมีอัปเดตใหม่มีชุดใหม่หรือมึงจะเพิ่มระบบสร้างห้องใหม่มึงเอาระบบสร้างห้องหรือว่าชวนเพื่อนมาเหอะนะผมขอร้องกูกราบไหว้มึงเลย ดี แอล มึงจะอัปเดตทั้งทีนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าสุดหลอดแล้วจะคืออะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันไปนะผมโอเคทีนี้เรามาดูกันในส่วนของชุดกันบ้างนะผมนะชุดแพ็กแรกที่มาใหม่ก็คือชุดอ่า อี แอล คือมันเป็นภาษาเม็กซิโกอ่ะแล้วคือมันมีตัวติดข้างบนตัว U ด้วยคือมันก็เลยออกเสียงได้ต่างไปจากตัวภาษาอังกฤษผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะก็ผมเรียกมันว่าชุด อี แอล แล้วกันนะ <laughs> อี แอล โอเคเอ่อการโจมตีเข้าเป้าแต่ละครั้งจะฟื้นฟู เอช พี เหรอจะฟื้นฟูพลังชีวิตเหรอได้ความคล่องแคล่วบวกสิบนะครับผมแล้วก็โบนัสอีเวนต์คูณห้านะต่อมาเสื้อนะครับผมขาไม่ <laughs> บอกก่อนว่าผมไม่เก่งอังกฤษไงก็เอ่อคอมเมนต์จบ <laughs> ขาแล้วผมเพิ่มพลังชีวิตอ่าเมื่อพลังชีวิตเต็มคุณจะไม่ถูกฆ่าในการโจมตีครั้งเดียวอ๋อคือถ้าเกิดพลังชีวิตเต็มยังไงก็ไม่สามารถถูกฆ่าโดยการยิงนัดเดียวให้ตายหรือการโดนมีดบินยิงเข้าหัวนะผมนะความคล่องแคล่วบวกสิบส่วนขาก็ได้โล่บวกยี่สิบนะเอ้ยส่วนตัวได้โล่บวกยี่สิบต่อมาอาวุธ แท็กใหม่ว่ะ แท็กใหม่ ใช่ แท็กใหม่จริงๆด้วยครับผม อ่า อาวุธประเภทหมัด ก็คือการใช้มีดฟัน <laughs> กูว่ามึงต้องเอาระบบสร้างห้องเข้ามาแล้วล่ะนะ จริงๆ แท็กอาวุธหมัดเนี่ยนะ ฮัลโหล ดี แอล เอามีดไล่ฟันกันในเกมเนี่ยนะ โอ้ย ตายมัน ดี แอล ความเสียหายสามขีด ความคล่องตัวสี่ขีด ป้องกันสามขีด และความทนทาน ความทนทานสองขีด ฮะ สถานะใหม่ การป้องกันสาม ความทนทานสองเหรอ อ้าว ความอ๋อ ความเสียหายสามขีด ความคล่องตัวสี่ขีด การป้องกันสาม และความทนทานสอง เฮ้ย อ้าว มี อ๋อ respawn unit มาใหม่ ก็จะเป็นติดตั้ง skill ปืนจิ๋ว การยิงปืนพกขนาดเล็กจะแทน skill ใดๆของอาวุธที่สวมใส่อยู่ อ๋อ ก็คือเป็นการเอามาแทน Activity Skill นะครับผม ต่อมาแพ็กซีซ่านะครับผม อ่า ตัวนี้ โอ้โห เกมเอ้ย มึงเอ้ย มันไอ ดี แอล เจริญหัวนะผมนะ หน้ากากซีซ่าเพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบห้า ให้กับปืนลูกซองนะผมเกาะ ยี่สิบ เสื้อเพิ่มความเพิ่มความเร็วการ reload ปืนลูกซอง ยี่สิบ นะผม เดี๋ยวนะ หัวเพิ่มพลังชีวิตใช่ไหม โอเคขาเพิ่มความเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม วินาทีเมื่อฆ่าศัตรูแต่ละตัวได้นะครับผม เกาะ สิบห้า นะครับผม แต่ปืนเนี่ยดิ บราเซอร์ของซีซ่า มึงปืนลีก ย้อมแมวชัดๆ ปืนมึงย้อมแมวชัดๆเลย นะ ปืนมึงย้อมแมวชัดๆเลยอ่ะ อ่ะ ย้อมแมวไงเดี๋ยวพาไปดูนะผม ต่อมาแพ็กเอ่อเม็กซิโก วี เอส Zombie นะผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กรวมเซตปืนทั้งหมดของเม็กซิโกนะครับผม ก็เป็นแพ็กทั้งหมดที่มีในเกมเลย แล้วก็รวมถึงเสื้อบอลด้วยนะครับผม และได้หัวซอมบี้บวกหนึ่งร้อยนะครับ อ่า ต่อมาแพ็กเอ่อเม็กซิกันนะผมกลับมาขายก็จะเป็นรวมชุดเม็กซิกันเซตเก่านะครับผม โอเค ทีนี้ปืนไฟกลับมาขาย เอ้ย ขายเป็นตัวรางวัลโบนัส แล้วก็ตัว เอ่อ พิญญาต้า ไม่ใช่ดิ คล้ายๆว่าเป็นพิญญาต้าโครงกระดูกเนาะ ลอยได้เป็นสัตว์เลี้ยงขายกับลดราคานะผมจากสามร้อยใช่ไหม จากสามร้อยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ แล้วก็แพ็ค แพ็คไฟนะครับผม จะเป็นรวมอาวุธประเภทไฟทั้งหมดในเกมเลยใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผม รวมของที่มันเป็นประเภทไฟนะ แล้วก็ต่อมาแพ็ค อี แอล กาโต้ อ๋อ ตัวเก่าแกตลิงคู่นะครับผมนะ แพ็กกาโต้เนาะ ตามนี้แล้วก็รู้สึกเหมือน อ่า ปืนถุงมือ แอสแท็ก น่าจะกลับมาขายหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นโบนัส แล้วก็ไอตัวปืนลูกซองนี้มันไม่เอาแพ็กซอมบี้ติดแล้วนะ เป็นแค่ลูกซองเวทมนต์เฉยๆ ตามนั้นต่อมารางวัลอีเวนต์อาทิตย์แรกครับผมนะ วิ่ง ห้าร้อย เมตรในสนามรับหัวไปเลย ความเร็วบวกสิบ อ่า ความเสียหายบวก สามสิบ จำนวนศัตรูที่อยู่ใกล้ อ๋อ เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนศัตรูที่อยู่ใกล้ เฮ้ย เอาไปเล่นกับซอมบี้ได้โคตรดีเลยนะ ถึงจะบวกโบนัสแค่สองผม ความคล่องแคล่วบวกแปดนะครับผม รางวัลอีเวนต์สุดท้ายเป็นปืนพกคู่นะ โอเค เป็น skin นะครับผม ก็สำหรับตัวหน้ากิจกรรมนี้ใช้เวลาไปเกือบจะแปดนาทีกว่าๆเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะให้ดูอย่างหนึ่งนะผมนะ ว่ามันย้อมแมวอย่างไร เดี๋ยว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 ขอติดปืนพกไฟก่อน ปืนพกไฟอยู่ไหนวะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันปืนย้อมแมวนะครับผม ปืนย้อมแมวของเราอยู่ไหนวะ แมวจ๋า เมียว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  อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน ไอ้ปืนย้อมเจริญจังไร เอ่อ ปืนมันเยอะ นี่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  ปืนลูกซองพาเลต เป็นรางวัลอีเวนต์ น่าจะใช่นะ รางวัลอีเวนต์ เอ่อ Carnival สองพันสิบแปด ใช่ Carnival สองพันสิบแปด เป็นรางวัลอีเวนต์ปืน สองพันสิบแปด นะครับผม มาย้อมแมวกันตรงๆ ด้านๆเลย เอ้ย แล้วมันเป็นแท็กเวทมนต์ด้วยนะ ตัวลูกซองตัวเนี้ย โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง นะครับผม ตามนี้ ทีนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดซอมบี้กันบ้าง อ๋อ มีอีเวนต์มีสองอย่างนะผม มีทั้งในโหมดผู้เล่นหลายคนและฝูงนะ ขอไปเล่นในโหมดฝูงแล้วกันนะผม อีเวนต์นี้เป็นซอมบี้ก็ต้องไปเล่นในซอมบี้นะครับ ขอไปในด่านเลยแล้วกันนะ <coughs> ก็มาเป็นที่เรียบร้อย คือในโหมดซอมบี้สามารถเล่นกันได้สูงสุดเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับ อ่าโหแพ็กนี้เป็นเล่นมีดจริงๆเนี่ย แพ็กใหม่นะผม ไอ้แท็กใหม่ แท็กอาวุธใหม่ เป็นประเภทอาวุธหมัด <laughs> คือ โอ้ โอ้ โอเค มาดูกันจ้ะ ต้องวิ่งให้ถึง ห้าร้อย เมตรใช่ไหม น่าจะใส่ชุดไอ้นี่นะนะ ชุด อ่า อะไรเนาะ ชุด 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 ฮัน ชุดฮัน เออ ผมอยากรู้มันใช้ระเบิดน้ำฆ่าจะเป็นยังไงวะ เออ ซอมบี้มันกวนตีนวะ โอ้ ใช้ระเบิดน้ำฆ่าได้ วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไปไป ไอหัวที่ว่ามันเป็นรางวัลอีเวนต์นี้ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเอามาใช้กับซอมบี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมเพราะว่าซอมบี้ตอนช่วง late เวลาสุดท้ายผมมันจะเยอะมากนะแบบว่ามากันเป็นฝูงขโยงเลยอะ แล้วคือมันบวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนศัตรูที่ อยู่ใกล้ตัวเรามึงทำอะไรเพื่อนกู อ๋อพิชิตลำดับชั้นแล้วต่อมา สามสิบตัวฆ่าซอมบี้เหรอ เอ๊ะ สามสิบตัวทำอะไรวะ เราต้องยืนดู quest นิดนึงเอ๊ะ อ๋อสวมใส่อาวุธ เอ็ม เอ็กซ์ อืมจะตายอยู่แล้วเขาจะตายอยู่แล้ว ต้องสวมใส่อาวุธ เอ็ม เอ็กซ์ หรือของ เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหมเพื่อที่จะเมื่อฆ่าศัตรูก็จะ ได้ คะแนนเฮ้ย กูเสียวซอมบี้จังเลยที่ผมไม่ได้โหมดซอมบี้เพราะผม ไม่ชอบมันทำให้สะดุ้งบ่อยๆ ถ้าเกิดใครได้ดูตอนช่วงผมเล่นอีเวนต์เม็กซิโกแรกๆที่มันมาบอกเลยว่ากรี๊ดแตกแม่งอย่างกับสาว ว้ายตายแล้ว ว้ายซอมบี้อ๋อกลัวจังเลยโอ้ยกลัวจังเลยมันตีฉันอ้าซอมบี้ยิงเลยนะเพื่อน ชิบหายอย่างกับเล่น The Walking Dead โอ้ยเพื่อนด้านหลังซอมบี้หัวเป็ดด้วย แกวกๆด้วยนะ มันจะปาระเบิดใส่เธอนะดูป่ะมันจะระเบิดตัวตาย นี่ฉันได้รางวัลที่สองแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้อ้าวเพื่อนยิงให้ฉันด้วยเพื่อนกูเจ็บเพื่อน ใครมึงวางนั่นตายวะนะ เอาเพื่อนเพื่อนนายช่างโหดจังเลย โอ้โหซอมบี้กระจอก ดูด้านบนหน่อยดีกว่า ผมได้ที่สองอยู่เนี่ย เดี๋ยวแล้วที่สามเดี๋ยวที่สองมันแค่สองพันเจ็ดนะแล้วที่สามมันได้เท่าไหร่วะเนี่ย ตายอีดอกตาย ตายดิครับตายดิครับตายเถอะตายเถอะตายให้กูเถอะเฮ้ย มึงอย่ามาตุยด่ากู ไป ไปไป แม่งไม่มีใครตายแม่งไม่มีซอมบี้ตัวไหนแม่งตายเลย เนี่ยไม่ชอบอย่างเงี้ยโว้ ไม่ได้ใส่ชุดครบเซต ชุดครบเซตเฉยๆไอชิบหาย <coughs> <coughs> ฆ่าไปยี่สิบสี่ตายสอง โอ้ตาย โอเค จบรับนะครับผม โอ้โห ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงหมื่นสอง พอ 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 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวตัว Event Mexico Zombie นะครับผมก็ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ติชมกันไว้ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจบด้วยแล้วผมถ้าเกิดเป็นประโยชน์มีเนื้อหาอะไรยังไงก็ เอ่อตกหล่นบกพร่องยังไงก็แจ้งไว้ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดผมพูดอะไรไม่ครบก็บอกไว้ได้นะครับหรือถ้าพูดเร็วไปหรือพูดไม่สุภาพยังไงก็ต้องขออภัยด้วยณที่นี้นะครับผม นะก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับอีเวนต์ถัดไปวันนี้ต้องขอตัวลาก่อน see you ลึกบายค่อยๆตายกันไว้ครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย